ครับการนมัสการครับโปรเจริญพรยันยงมทุกผู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดครับครับโปรเชด้อใดยงงวดว่างันเหรเป็นบ่มีแห้งเพิ่งไข่อ๋อครับโแล้วก็บ่ได้รับครับโปรลูกว่าอะไรได้เงินไข่แห้งอ๋อครับครับก็เลยโทรกลับไปโทรกลับไปอีหล่าก็บอกหล่าก็บอหลับอืมครับต้องหาเลยอ๋อครับเชื้อใดแห้งเอาัานี้ตามโต โงดก่อนปู่ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับปู่แม oh, ่นมากเกาซี่เกาห่าเลยโอ้ครับอุ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะเสียดายเสียดายเน่ครับครับปูอืมครับเขาเขาเขาถูกกันเยอะไหมครับปู่อยู่ที่วัดปู่ครับถึงถึงไรายโยถึงเยอะโยไรายโยเราแบบไปทอลจะนัร์มากก็่ว่ไปงั่นจบต่ออยู่ขนมไฟอืมครับก็ไปบอก โยมอยู่ฝุ่นว่าเลขเลขล่างกันเป็นไปได้เดาออกหาซีเดาบอกโยมถึกไรครับทำไมอะไครับหาซีตางีเลยโอ้ครับครับปู่ทั้งบนทั้งล่างเลยเอาฟังดีๆแล้วหลอกนี้งวดนี้ครับงวดนี้เป็นไปได้หกสามสามหกซีซีหกสามสามหกซีซีแมน ครับปู่มาจากไหนครับปู่แนวทางตัวเลขตัวนี้ครับสองตัวนี่สองตัวไัดหกสองหกสามหกสีแค่นี้แหละเป็นเลขครับแต่อย่าลืมอย่าลืมบนบน,บนเบิ้นอ้ไรและครับเบิ้นกระหบับโอ้ครับครับปู่งดนี้ครับฟันดีครับเมึ่ขึ้นเป็นเอวง้อมากไห มาขึ้นพเนางัวมาให้จับงัวไว้จับง่วไว้ทั้งสี่ทั้งสามโตเลยมีต่โตกงามเลยครับคาปูหกสามสามหกสี่สิบคาปูแล้วขอญาตถามหน่อยครับปูตองโตหกสองหกสามหกสี่ครับค่ะอค่ครับแล้วใครใครเป็นคนเอางัวมาให้ครับปูเมื่อคืนครับเป็นผู้เฒ่าเอามาให้ ผู้เถาเอามาให้ผู้เถาเอามาให้ก็เลยจับเอางัวน้ำผึ่งก็เลยก็เลยได้เอางวัวกินเปี้ยงเอาเปี้ยงให้ง่วงัวกักินจับได้ทุกตัวงามคบยืนเลียยเ่ยงกันขันยืนเลี่ยงกันยังดี่นะไม่มีอยู่เ่เนนิ้นเบิ้นลอยมาเส้นเลยอ๋อครัมันใจว่าเบิ้นได้ละลูกครับครับปูเบิ้นหกหกสามสามนี่โตโต,ต,ตเด่นเลยครับหกสามสาม อืมครับคาร์โปรคันว่าหามคันว่าหามเรื่องคันว่าหับจะเป็นหับสามสามสี่สามหรือสี่สามสี่ประมาณนี้อืมครับคาร์โปร่้ามเลยเออถ้าหามครับแต่คันแต่ว่าแมาว่ามันบ่หามหลวงพ่อว่ามันบ,บ,บ่หามครับพอหับมาหกสามสามหกสี่สี่เลยอืมครับคาร์โปรถ้าหัมันพี่สิบหกไงครับ ทำ,ทำไมถึงปู่คิดว่างวดเลขนี้มันจะเป็นเลขหาบหรือว่าเป็นเลขเบิ้ลครับปู่มันมันคนเรายัางไหาเบามากม่แด่เป็นครูเป็นครูไหมอือครับก็จะมาเป็นครูเป็นครูมาเรี่ยงไห้เรี่ยงห้สามสี่มือเราครับปู่เอ้เก้าซี่เก้าหากก้าครึ่งกันครับเก้าซี่เก้าหาน,ๆๆๆนี่มั่นใจมั่นใจแห้งหรือจน จนก้าว่าบอกกระจ้าอยู่นี่ลีลลยอยู่เลยอืมครับครับปบอกเลยเล<อ>ยว่วาได้ว่าสร้างอะไรเลยครับคณะแม่แ้วนี่บอกเลยได้ว่าเก่าสี่เก้าห้าแม่สี่เก่าม่ไมีอยูเนี่อืมครับรับแม่วันก็ไล่ทั่วบอกเลยล่ะทั่าทั่ว,วหลาทเพียรทัวเพนบ่อนัน่งพื่นละครับ <โอ S 1> ครับปูบว่าที่นี่ว่าที่นไหนเลยเน้นตัวเดียวเลยนะะืมครับแล้วทเป็นจะบอกเน้นไปเลยเพราะว่า ทั้งหมูนี่แหงน้ำทั้งไข่ครับเดี๋ยวนี่แหละโมาอยู่บอกล่าโตมาอยู่โตมาก็เลยเดี๋ยวไไนนขึ้ลุกบนไดเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวขึลุกขึ้นใดอยู่ที่แห้งลุกขึ้นใดติดผู้หายแหละผู้หายก็หลับครับครับป,ป,ปู่ปู่ปู่ให้แค่เก้าสี่กับห้าสี่เมตรเดียวเลยใช่ไหมครับปู่แม็นไปโตเดียวเลยครับปู่มาแป้งมาแป้งผมครับ ครับแล้วตอนบ,บ,บอกไปบอกยุ่มอยู่บอกยุม่มฐานผู้หนึ่งอยู่สริมคือกันโทรมาตาย,ยเป็นข,นขายลอตเตอรี่อยู่ครับเป็นทรมาถามก็เลยบอกไปเลยเอาลูกมาถเก้าสี 9, 4, 4, 5, 5, ่เก้าสี่เกหาถือเลยวะแเอาไล่เลยหาสี่หกสี่ะม<อ>ึงบากอไปเลยครับคาโปอ,อืครับ ครับได้ยินแต่ว่าขาดขาดห,หายอยู่ครับปูม่มันฝนตกไปเรี่อยอยู่ทามีตรงดี่ดีอ๋ฝนตกวอยู่ทางนี้ก,กระดอนแจปูค่าปู่าฮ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 ่ไฮ่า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 ยัาฮ่า่าฮ่ัฮ่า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 ัาฮ่่่่า่ไม่ชัดครับปู่่า่า่ฮั <c oughs> ขาดขาดให้หายค่ะปูครดกขันมองด้ชัดมองในนู้ดชันลงไปอา่าจับอยู่ค่ะปูขัดบมองนี่ยังยังเลยครับปูมันสัญญาณประทับอ๋อป,ปูปูอยู่ในวัดลึกไหมครับปูทำไมสัญญาณไม่ค่อยมีเลยครับอบับทะลุบ่ยังยังเลยครับปู่ยังให้หายครับเดี๋ยวมันครับ มันตอง่ครับได้ได้แล้วครับปู่ครับได้แล้วครับอบอกนะครับครับได้แล้วครับปู่เมื่อกี้เนี่ยครับชัดอยู่ครับปู่ครับครับชัดแล้วครับปู่อในในหอดมองหอดมองแล้วมองมองตรงไหนม่มีเล่ยลงที่สุดเลยมองอ๋อครับยางมากขึ้นเล้วยางกุฎีออกมาประมาณเกือบเรืองวัดกุฎว่านี่ลู่แม่มองครับครับปู โปรจำครับการับเลอการับแมนตรงๆเลยึงมีทั้งสามตัวเลยโอ้ค่ะโปรว่าเสียดเนาะครับบอกไปงั้นศพโยมมากับว่าวายหลายก็เลยโยมมาถามถามไยบอกโยมมาเปดเปดเก่าแปดเก้าซีข้างล่างเสือหาซีหกซีเท่านั่นอือม่้องไงั่นอ๋ครับนี่เลยเสียดายชินน้ำโยมชินน้ำมีลาบางลาชินชินกันยั ก็มันออกอีหลีครับออกมาว่าโอ้ยลูกเอ้ยบุญวันสนามบ่ได้มาหหาลวงพ่อตุนจนจนว่าวันนั้นนอกจนอาจารย์หัวเนาะครับโอ้เสียดายเนาะเสียดายพระอาจารย์มันใส่หน้าสามองค์เนาะจนจนว่าหัวอยู่ทั้งหมดเนาะจนโอ้ยบัดโทรไปหาลูกอยู่บ่โทรไปอยู่โทรไปหาก็ะบอกครับแต่สียดัดเว่าแต่ว่าเอารอบรอบนี้ว่าแบบมัู่ครับ อย่าลืมเลดขาดหกสามสามหกซีซีหกสามสามหกซีซีตัดตัดเบิรลดแบบเบิร์บนเลยสองสองสามสามซีซีเรียกเน้นไปที่สามสามครับโอ้ข้างล่าตัดมาสองตัวนั่นหกสองหกสามหกซีครับแล้วแต่ทีเอาบนเอาล่างนะแต่บอกไปัี่นี่หละที่เขบอกไรครับครับโอ้เรียวไกลมือใกล้มือขันปั้นปนเอามาอย่างครูอย่างครู โทษบอกทันทีเลยครับครับโยบอกว่าโตนั่นเลยจริงๆนะครับแล้วเลือดทนย่อมทุกผู้ทุกคนอยู่ทุกอำเพออืเอ่อ้ยคิดนั่มครับว่าที่ได้ว่าที่ให้ย่อมย่อมนีลาบอกว่ามาหาครับบัดมาเป็นไทยนั่มก็เลยเห็นเบอร์โทศัพท์อยู่ชว่วมากก็เลยโทรไปย้ายี่หลาจะซ่องสายสามสายก็ปลับเลยว่าโอ้อยหยางสงสัยไปมองอื่นแล้วว่าก็เลยมดติดต่อเลยนะอื ก็เลยจะได้นเนาะปู่เลขสองตัวบนสองตัวล่างเลยครับแล้วปู่ปู่จำจำวัดอยู่ที่ไหนครับปู่ตอนนี้ปู่ปู่วัดวัดที่ปู่จำอยู่ตอนนี้ปู่อยู่ที่ไหนครับจังหวัดอะไรคะจังหวัดอะไรครับเดี๋ยวนี้นะรครับเด,ดบยันท่านไหนพ่อบอกต่อกันบอกแล้วยุ่งที่บานละหาลุงพ่อไหลอ๋อครับครับปู่กันกัน หลวงปอตมะหรือตมะบอกไปย่อมสิมาหาตมะไหลตมะว่าถ้าท่านหู่ตลูกให้มันหายมันมาสามตตรงทาที่บอกเลยโอ้ครับปู่ซาธุครับเอาขอแต่ว่าเขาสาตัวตมะบอกอีรีบอกมองยูเลยทันที่เลยครับครับปู่เพราะว่ากันกันว่าบอกช่วงนี้กันบอกช่วงนี้ตมะว่าว่ามีมองยูแท้ล่ะย่มเขามาหลายเลยอืครับปู่ขนาดอยูํานี่ก็ยังถามอยู่ได้ถามก็ บอกแน่มาบอกแน่นะลบอลบอกล็ล <Exactly. S 2> ็อกแเสียงสนจุพองไหวอยู่ใดเด็ดครับครับปูเดี๋ยวกันว่าเป็นสามตัวเกษียรยันยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภื่อล่ะสิบอกแม่ว่ามองอยู่มองไหนเกษียปบลาอีหลาเครับครับปูมึงมองอยู่มึงมีพระอาจารย์รักสู้อยู่นี่เพนดีวดครับก็มาอยู่แท่งเพื่อนนี่ล่ะพระอาจารย์เมันเต้นมาท่านไหนครับเดี๋ยวนี้เมันอยู่น้องข่ายอยู่ครับปูก็ว่าสิกี่กมาวันที่สิบสิบเมตรนี่ล่ะก็เลย ก็มาอยู่แทน่นบนกบากท,ทุกอย่างว่าหลวงพ่อบนลินธบาทหาโฮเก็ตองคเมื่อนอี้ก็มาเขามาอยู่อีกนั่มอีกสององค์อ๋อครับปู่ครับก็ถ้าเกิดว่าถูกครับถ้าเกิดว่าถูกสามตัวตรงๆนี่งวดนี้จะได้ไปกราบนมัสก,การปู่ถึงวัดเลยนะครับงวดนี้เออให้ให้มาเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์อาจารย์เพิ่นกาวาบ,บอกหลวงพ่อว่าอยากพ่อหมดที่ไรขคือกันเพิ่นวันนี้อืมครับปู่เพิ่นว่าโอ้อยากให้มาเห็นดี่นว่า แต่ว่ากันเป็นไปได้สามตัวแต่มาเอายางเราจะมาอยากให้มาใส่อยากใส่ไฟนี่ไหมไฟ่ยังโซะลาเซลล<ม>์ใช่ไหมครับปู่แสงอาทิตา์ได้มาเที่ยงวันมาเที่ยงหน่อยสนะอ๋อใส่ไฟโซลาเซลล์ใช่ไหมครับปู่ะะมปแม่นแม่วลาแม่นเดี๋ยวนี้อาจารย์ถ้าอ,อาจารย์ใส่มันหน่อยเราลุ<อ>ลงพ่อเบิ้องเรวมันพอ่านทีมลุงพ่อไปอยู่นอกพื้นลุงพ่อถ้ใส่ใส่แบบใหญ่อย่ยอยงไหนนานมันเป็นใส่หน่อยเราพี่อู๋มันขาดไว้ไหมครับครับปู่ ครับเป็นรโตนี่กเอยังวงไสีไสห่ผออกวัดามอ๋อครับก็คือว่าวัดที่ปู่จำอยู่ยังยังไม่ได้มีไฟใช่ไหมครับปู่แมนมันไม่มีไฟมันติดแต่มีไฟ แนวทางของปูเลขล็อกนะครับผม63 3 6 4 4แล้วก็62นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาบกันทุกทท่านเลยนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าเป็นแนวทางเนาะยังไงก็ขอจบคลิปวัแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ